สวัสดีค่ะเฮงพระเครื่อง EP 108 นี้นะคะ ได้พระมาใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องรางพวกตะกรุดมีด เยอะนะคะ EP 108 นี้นะคะ ได้มาใหม่จากคนกำแพงนะคะ สดๆร้อนๆวันนี้นะคะ จะเป็นตะกรุดแล้วก็เครื่องรางเยอะนะคะ EP 108 นี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้เฮงพระเครื่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้หาพระมาให้ FC ลูกค้าทุกท่านได้ซื้อได้หานะคะ ดูให้ชอบก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะ ซื้อแล้วก็พอไปส่งไปแล้วก็ไม่รับของกันนะคะ เพราะว่าคนเราโตโตกันแล้วไม่ใช่เด็กเล่นขายของนะคะ ตัดสินใจให้ดีก่อน ก่อนที่จะซื้อนะคะ มาองค์แรกค่ะ องค์แรกนะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะ อันนี้จะได้พระมาจากคนกำแพงนะคะ จะเป็นพวกเครื่องรางเยอะนะคะ อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ดูให้ชอบก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าจะไปกันคนอื่นเขา บางคนก็ชอบองค์เดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหมือนมีตะกรุดอยู่ข้างในนะคะ ฝังตะกรุดนะคะ แม่ค้าก็ยังไม่ได้แกะดูนะคะ อันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ดูให้ชอบก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าซื้อไปแล้วก็มาส่งของไปให้แล้วก็ไม่รับกันนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะ เป็นเหมือนล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ต จะมีสองหน้านะคะ หลวงปู่โต๊ะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ EP นี้ราคาไม่แพงนะคะ 500 ทุกองค์นะคะ ตะกรุดก็ 500 นะคะ ราคา 500 ราคาเบาๆนะคะ ก็วันหวยออกนะคะ ใครถูกหวยก็ยินดีด้วยนะคะ คนที่ถูกหวยกินก็ซื้อพระได้นะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะสองหน้านะคะ มีสองด้านนะคะ หลวงปู่โต๊ะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม ข้างหลังตันนะคะ ข้างหลังเป็นกรอบนะคะ แกะดูได้ ใครต้องการรูปเพิ่มหรือสอบถามวัดออกที่ไหนพศอะไรนะคะ สอบถามได้ แอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้นะคะ สอบถามได้นะคะ หรือต้องการรูปเพิ่มได้นะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิม อันนี้เป็นเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ กันน้ำข้างหลังจะเป็น หลวงปู่ทิมนะคะน่าจะเป็นเนื้อผงนะคะ ข้างหน้าเขาจะอัดกรอบนะคะแบบเป็นรูป เป็นล็อกเก็ตนะคะอัด อีกทีหนึ่งนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะหลวงพ่อปานขี่ไก่ หลวงพ่อปานนะคะขี่ไก่นะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อปาน ขี่หัดอันนี้หนุมานนะคะหนุมาน หลวงพ่อปานนะคะ พระก็เก่าๆนะคะและเครื่องรางก็เยอะนะคะ EP นี้500ทุกองค์นะคะใครชอบใคร สนใจองค์ไหนขอรูปเพิ่มได้นะคะอันนี้เป็นพระมเหสวนนะคะเป็นชินเขียวนะคะชินเขียว พระมเหสวนนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ พระมเหสวนนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อ อะไรนะลืมแล้วหลวงพ่อเงินนะคะดอนยายหอมนะคะหลวงพ่อเงินดอนยายหอม กรอบจะมัวหน่อยนะคะกรอบ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อคงนะคะหลวงพ่อคง เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ สุวรรณโนวัดวัง อะไรนะ สับปะรดนะคะ วัดวังสับปะรดนะคะหลวงพ่อคงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ กรอบจะมัวนะคะกรอบเก่านะคะเขาเรียมนานแล้วนะคะหลวงพ่อคงนะคะ อันนี้เหรียญหลวงพ่อแพรนะคะหลวงพ่อแพร เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ กรอบท่านจะมัวหน่อยนะคะ อันนี้เป็นผ้าปิดตานะคะปิดตาไม่ทราบที่นะคะมียัน ข้างหน้านี้นะคะผ้าปิดตานะคะ เป็นเนื้อผงนะคะเป็นเนื้อผง พระปิดตานะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อ เลยนะ มองไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่ามัวนะคะ กรอบมัวมากกรอบเก่านะคะกรอบนานแล้วนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่สอบถามได้นะคะ ว่าเป็นหลวงพ่ออะไร แม่ค้าก็ลืมนะคะ อันนี้เป็นพระปิลันนะคะ พระปิลัน หลังตันนะคะ หลังกรอบนะคะ ใครอยากดูรูปเพิ่มแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ ต้องการรูปเพิ่มได้นะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ เป็นทองเหลืองนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะคะ พกพาไปไหนนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ หลวงปู่ทวด องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุน เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ5แผ่นดินนะคะ ข้างหลังมีเลข10604นะคะ ข้างหลัง มีเลขนะคะ10604นะคะ เลข อันนี้เป็นหลวงพ่ออ้นนะคะ หลวงพ่ออ้นอ่อน อ้นนะคะ หลวงพ่ออ้น วัด ตาลกงนะคะ เพชรบูรณ์นะคะ หลวงพ่ออ้นนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด เขียนว่าอะไรนะ ไปหาบใบจากอะไรนะคะ อันนี้หลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อมุ้ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ย องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ปืนแตกนะคะองค์นี้ หลวงพ่อเงิน ปืนแตกนะคะ จะมีสององค์นะคะสององค์ หลวงพ่อเงินปืนแตกนะคะ นี่องค์หนึ่งนะคะหลวงพ่อเงินปืนแตกนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะเนื้อเก่าๆ EP นี้ราคาเบาๆ500ทุกองค์นะคะ500ทุกองค์เลย ชอบองค์ไหนทักได้นะคะ ทักได้เลย ดูให้ชอบแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ อันนี้เป็นพระสังกัจจายนะคะมีคราบเหมือนคราบแป้งขาวๆนะคะพระสังกัจจายนะคะ พระสังกัจจายนะคะ อันนี้เป็นพระกิ่งนะคะกิ่ง พระกิ่งนะคะ อันนี้เป็นพระกิ่งหลวงพ่อคงนะคะหลวงพ่อคง วังสับปะรดนะคะพระกิ่งหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะคะ พระกิ่งนะคะหลวงพ่อคงนะคะ กิ่งเพราะมากนะคะองค์นี้อันนี้เป็นพระกิ่งนะคะอันนี้กิ่งหลวงพ่อพรหมนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อพรหมนะคะ ก้นนะคะก้น เป็นรูประฆังกับกงจักรนะคะอันนี้กิ่งหลวงพ่อพรหมนะคะกิ่งเพาะมากนะคะองค์นี้ ดังนะคะกิ่งดัง กิ่งหลวงพ่อพรหมนะคะ กิ่งดังนะคะ อันนี้เป็นกรรมการนะคะ กิ่งกรรมการหลวงพ่อจากนะคะหลวงพ่อจาก รอพอหลวงพ่อ จาดนะคะจอดจาดนะคะ กิ่งหลวงพ่อจาดนะคะ กรรมการนะคะ ต่อกรรมการที่ก้นนะคะ กิ่งหลวงพ่อจาดนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหม องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ หลวงพ่อท่านคล้าย บ่วงหลุดนะคะบ่วงหลุด อันนี้พ่อท่านคล้ายนะคะ หล่อโบราณหล่อเก่านะคะ พ่อท่านคล้าย อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เปตงนะคะ หลวงปู่ทวดเปตง1522นะคะ หลวงปู่ทวดเปตงนะคะ ราคาเบาๆนะคะ500ทุกองค์นะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเปตงนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่อคง หลวงพ่อคงนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นพระลีลาสุโขทัยนะคะ พระลีลาสุโขทัย หลังตันนะคะ แกะถ่ายรูปได้นะคะ ใครชอบ add ไลน์เข้าหาน้องชมพู่นะคะ ต้องการรูปเพิ่ม หรือสอบถามวัดหรือสอบถามเนื้อได้นะคะ add ไลน์เข้าหาน้องชมพู่หรือโทรมาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นลีลาสุโขทัยนะคะ พระลีลา อันนี้จะเป็นเขาแกะนะคะ เขาแกะ แกะเป็นสิ่งนะคะ เขาแกะ เขาแกะนะคะ อันนี้ มีสองตัวนะคะ เขาแกะนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นประหลัดขิกนะคะประหลัดขิก อันนี้ประหลัดขิกนะคะ แม่ค้าลืมหลวงพ่อนะคะลืมหลวงพ่อให้โทรสอบถามได้นะคะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ ครับมีหลวงพ่อบอกนะคะมีหลวงพ่อรู้หลวงพ่อนะคะแต่ตอนนี้แม่ค้าลืมนะคะ ประหลัดขิก อันนี้เขี้ยวหมูตันนะคะเขี้ยวหมูตัน เขี้ยวหมูนะคะเขี้ยวหมูตันนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น มีดเปลือกมุกนะคะเปลือกมุก มีดที่เขาตัดหวายนะคะ แต่ไม่ทราบที่นะคะไม่ทราบ มียันมีจานนะคะ สวยนะคะตรงนี้สวย อันนี้สวยมากนะคะคมนะคะอันนี้เป็นมีดที่ตัดหวายนะคะอันนี้เป็นเปลือกมุกนะคะ ด้ามเป็นเปลือกมุก มีดที่ตัดหวายนะคะอันนี้เป็นไม้นะคะไม้ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะ สวยนะคะ อันนี้ด้ามสวยมากนะคะเป็นเปลือกมุกนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณนะคะมีดหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะคะ ยาวนะคะยาว ยาวเลยฝ่ามือแม่ค้านะคะยาว มีดหลวงพ่อคูณนะคะ อันนี้เป็นไม้นะคะไม้มีดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ500ทุกองค์นะคะ EP นี้ EP 108นี้นะคะ500ทุกองค์นะคะ ราคาเบาๆนะคะอันนี้มีดหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็น มีดนะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะหลวงพ่อเดิม มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ หน้าคู่นะคะหน้าคู่หน้าเกี้ยวกันนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ยาวนะคะ ยาวพอๆกับมีดหลวงพ่อคูณนะคะ อันนี้เลยฝ่ามืออีกนะคะ เลย มีดหลวงพ่อคูณนะคะ อันนี้เป็นตะกรุด108หลวงพ่อจ้อยนะคะ หลวงพ่อจ้อย ตะกรุด108หลวงพ่อจ้อยนะคะ ยาวนะคะ ตะกรุด108หลวงพ่อจ้อยนะคะ องค์ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุด เอาประหลัดขิกก่อนนะคะ อันนี้เป็นประหลัดขิกของหลวงพ่อคำนะคะ หลวงพ่อคำ มีอันนี้ผูกด้วยนะคะ ผ้าสามสีนะคะ อันนี้เป็นประหลัดขิก หลวงพ่อคำนะคะ หลวงพ่อคำ ประหลัดขิก หลวงพ่อคำนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ประหลัดขิกหลวงพ่อคำนะคะ คล้ายๆจิ้งจกนะคะจิ้งจก เหมือนจิ้งจกสองหางนะคะ อันนี้เป็นประหลัดขิกหลวงพ่อคำนะคะ อันนี้อันน้อยนะคะ อันนี้เป็นประหลัดขิกหลวงพ่อยิกนะคะ หลวงพ่อยิก อันน้อยๆนะคะ ประหลัดขิกหลวงพ่อยิกนะคะ อันน้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดเราก็มีมาเยอะนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ เป็นลายธงชาตินะคะ ลายธงชาติ ยาวนะคะ ยาว ยาวนะคะ ยาว ประมาณฝ่ามือแม่ค้าเลยนะคะ ยันนิ้วกลางนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบ ใครสนใจทักได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุด อันนี้ไม่ทราบที่นะคะ ว่าที่ไหนนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ มีสองอันนะคะ ตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ ได้มาอย่างนี้เลยนะคะ แต่ไม่ทราบที่นะคะ ชอบอันไหนทักได้นะคะ EP นี้ อันนี้มีสองอันนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อทองสุขนะคะ ตะกรุดข้างนะคะเขาเรียกว่าตะกรุดข้าง ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขนะคะอันนี้มีสองอันนะคะมีสองอัน หลวงพ่อทองสุขนะคะเก่ามากนะคะ มีสองอันนะคะ หลวงพ่อทองสุข อันนี้เป็นเขาเรียกว่าข้างนะคะตะกรุด หลวงพ่อทองสุขนะคะองค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะคะตะกรุดหลวงพ่อปาน ตะกรุดหลวงพ่อปานนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อปาน อันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่ทิมนะคะตะกรุดหลวงปู่ทิม ตะกรุดหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทบนะคะตะกรุดหลวงพ่อทบ มีทั้งถักกับไม่ถักก็มีนะคะ มีสีธงชาติก็มีนะคะอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้จะหนักๆนะคะอันนี้ก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ อันนี้แกะได้นะคะยาว รอบเอวได้นะคะตะกรุด อันนี้จะเป็น จะหนักๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทบนะคะตะกรุดหลวงพ่อทบ จะมี หลายอันนะคะอันนี้ก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ อันนี้จะ ยาวกว่าอันเมื่อกี้นะคะจะยาวกว่าหลวงพ่อทบเหมือนกันนะคะ ยาวกว่าหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทบนะคะทั้งคู่เลย ตะกรุดหลวงพ่อทบ ชอบองค์ไหนทักได้นะคะ500ทุกองค์เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อทบนะคะนี่เป็นลายธงชาติแล้วก็ถักเชือกใหม่นะคะเขาถักใหม่คาดเอวนะคะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ตะกรุดเรามาหลายอันนะคะ แล้วจะเป็นเครื่องรางพวกมีดพวกอะไรนี้อันนี้หายากนะคะอันนี้ตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกหลวงพ่อคืนนะคะหลวงพ่อคืน ตุ๊กแกนะคะมียันนะคะหลวงพ่อคืนนะคะมีตัวเดียวด้วยนะคะ ตุ๊กแก หลวงพ่อคืนนะคะ ชอบองค์ไหนทักได้นะคะ EP นี้500ทุกองค์เลยนะคะ ราคาเบาๆมาฝากนะคะ เฮงเฮงพระเครื่อง EP 108 นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะกราบขอบพระคุณ FC และลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาซื้อพระเฮงเฮงพระเครื่องนะคะ ที่เข้ามาซื้ออุดหนุนเฮงเฮงพระเครื่องตั้งแต่ แรกเริ่มแล้วก็มายันปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อที่บ้านด้วยนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆเจริญรุ่งเรือง ในยศถาบรรดาศักดิ์ใน ลาภยศนะคะ ให้ท่านมียศสูงๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะคะเฮงๆพระเครื่องก็กราบขอโทษขออภัยนะคะที่พูดไม่ตรงกับพระหรือไม่ได้บอกชื่อพระ เพราะบางครั้งก็ลืมนะคะ เพราะว่าพระเยอะนะคะ ก็ขอฝาก ไว้อย่างนึงนะคะ ให้ตัดสินใจดีๆนะคะ ชอบค่อยซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าจะไปกันคนอื่นบางครั้งคนเขาจะชอบองค์เดียวกันแล้วปิดไปแล้ว แล้วก็ไม่รับของนี่นะคะ มันเสียความรู้สึกนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็ต้องการไว เพราะว่าทุกอย่างมีต้นทุนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเป็นแม่ค้าก็ต้องการคนซื้อจริงโอนไว แล้วก็ไม่บิดไม่ คำไหนต้องคำนั้นนะคะ เพราะว่า คนเราโตๆกันแล้วไม่ใช่เด็กนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ คนที่ว่าซื้อแล้วก็ไม่ยอมโอนนะคะ แล้วไม่ยอมจ่ายไม่ยอมรับของก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เฮงพระเครื่องก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ